E-sport เกมของคนรุ่นใหม่ มากกว่าความสนุก คือโอกาสในอาชีพ จากเกมเมอร์สู่เส้นทางมืออาชีพ จากความสำเร็จของ OBEC Esport Tournament 2023 และ 2024 ทำให้ สพฐ. มองเห็นว่า e-sport เป็นมากกว่าการแข่งขัน แต่ยังเปิดประตูสู่อาชีพที่หลากหลาย ทั้งน่าสนใจ สนุก และสร้างรายได้จริง ให้กับคนรุ่นใหม่อย่างพวกเรา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ไม่ได้แค่ปั้นนักกีฬา e-sport แต่ยังพร้อมผลักดันเยาวชนสายเกม สู่เส้นทางอาชีพดิจิทัลสร้างสรรค์ หรือ OBEC Esports X NextGen Creator จากที่ตั้งใจเปิดรับเพียง 16 ทีม เพื่อดูแลอย่างใกล้ชิดให้คุณภาพสูงสุด แต่กระแสตอบรับกลับล้นหลาม มีทีมสมัครเข้าร่วมมากถึง 190 ทีมทั่วประเทศ สะท้อนพลังและความฝันของเด็กสายเกมที่อยากก้าวไปสู่มืออาชีพ การจัดอบรมเพียงรุ่นเดียวจึงยังไม่พอ OBEC Esports X NextGen Creator จึงขยายสู่รุ่นที่ 2 เพื่อตอบรับความต้องการของนักเรียนให้ได้มากที่สุด และนี่คือทีมที่โดดเด่นโดนใจกรรมการ สพฐ. ขอแสดงความยินดี และขอต้อนรับคณะครูและนักเรียนทุกท่าน สู่การอบรมเชิงปฏิบัติการ ปั้นเด็กสายเกม สู่เส้นทางอาชีพสร้างสรรค์ดิจิทัล OBEC Esports X NextGen Creator ที่นี่ท่านจะได้พบกับกิจกรรมอันหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะการใช้เสียง และการเป็นพิธีกรสำหรับ e-sport Content เทคนิควิดีโอไลฟ์สตรีมมิ่งสำหรับการแคสต์เกม รวมถึงการถ่ายทอดประสบการณ์จริง จากนักกีฬา e-sport ระดับมืออาชีพ และอีกหลากหลายกิจกรรม ขอให้ครูและนักเรียนทุกท่านเก็บเกี่ยวความรู้และประสบการณ์จากการอบรมให้ได้มากที่สุด ทุกก้าวเล็กๆ ที่เริ่มต้นในวันนี้ คือเส้นทางสู่ความฝันในวันพรุ่งนี้ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง กล้าคิด กล้าทำ และกล้าเปลี่ยนแปลง ขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนได้ก้าวไปสู่อาชีพที่ใฝ่ฝันอย่างภาคภูมิใจ